สาวผมเอง ผมปล่อยปลาเนี่ยปลาบึก ปลาบึกประมาณสองร้อยตัว
ปลาเข็ง
ปลา ปลาปลาปึงหูแดงหูดำอีกประมาณสองร้อยตัว
ปลาเข็ง
มันโอ้โหมันโอ้โหมันปลาเข็งก็มีอีกอ่ะธรรมชาติเยอะแยะ แล้วก็โอ้โหเยอะแยะหวานยังไงก็ได้กิน
ครั้ง
ไม่ต้องหวาน
ดอกเดียวดอกเดียวนี่
แบบ ได้กิน มันมหาศาลไม่อยากจะพูดเลยจริง
ลากขึ้นแทบไม่ได้เลย
ลากขึ้นไม่ได้เลย
อ่ะขออนุญาต
ไม่เชื่อผมลองดูดิสาวผมมาลองดู
เชิญพี่ใหญ่
โอเค ไม่เชื่อผมทำแบบสบายๆเนี่ยเดี๋ยวนะ
สิวานแหแตกบ่เอาสิวานแหแตกบ่
ดูละ เออ ลองดู ลองดู ลองดูพี่น้องลองมึงพี่น้องลองเบิ้งเดี๋ยวว่าผมตัวลองเบิ้ง
หวานกรุบ โอ้ยว่านแหก็บ่แตกโอ้ย
แม่งเอ้ย
ว่านแหก็บ่แตก
สินกูชี้หามไง
ส่งก็รถอีก
มีแต่ปลาตาบอดนั่นล่ะสิได้บานนี่
โอ้ย แม่งเอ้ย
ปลาตาบอดสิได้บ่
กูยังอายเด้กูยังอายเด้
ห้าวเอาบ่เรื่องไหน
กูยังอายครับ
ห้าวห้าวเอาห้าวเอา
อู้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 
ตัวกันอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยได้นอนชาเขียวแม่งเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ย อู้ย ยังไงนี่
พี่ต่อไหนวะครับพี่
โอ้ยปุ่มปันหมาเนา
บ่บ่ไอ้ถ้าบ่ถ้าบ่ ถ้าบ่เอาปลาทะเลเขาบ่เอา
โอ้ย บ่ได้
โอ้ย
เอาพี่ต่อเขาอยากเดี๋ยวปลา
ยังเลย
เอาปลาทะเลเอาปลาทะเลพี่เอาปลาทะเล
ปลาเลี้ยงไว้ไปเซฟไปเลยครับพี่ พี่ต่อ
ฮะ
ปลาที่เลี้ยงไว้ไปเซฟเพื่อนครับพี่
มันหนีไปใส่หมดพอดีมันดอกน้ำแล้วเข้าไปเบิด ไม่บ่อยแล้ว
มันนั่งหน้าเว้ย
เอาพี่มามาห่าวแหงเรื่องห่าวห่าวห่าวเรื่องครับพี่
เสียใจแห้ง
ตายตายกู
ส่งส่งกระลุด
แม่งเอ้ยส่งเฮีย ส่งเฮียกู ส่งเฮียส่งเฮีย แม่เมื่อยปลากระบ่ได้ ค่อยกระบาดห้าเมื่อย อู้ย
โอ้ยว่ามันอยู่ในอวยแท้เนาะ
โอ้ตายไปปามด้วยอวย โอ้ย
จังไดวะ
พี่ต่อปลาบึ้งเข้าอยู่ไหนครับปลาคอกับปลาบึ้งเข้าอยู่ไหนพี่
โอ้ย บ่บึกมันนอกหน้าว่าจะเอาไปเมื่อเลยวะ
ที่เขาเลี้ยงไว้นะพี่
ครับ
ผมบริยูสามบริยูสามมือ
ครับ
มันนอกน้ำแล้วก็ล่าวขึ้นล่าวขึ้น
ครับบ้านค่าเช่าเขาก็หนีไปแล้ว
เอาไปแล้วยังก็บ่ยังแล้ว ชีวิตนี่บางทีลาปลาก็บ่ได้กิน โอ้ย
บ้านเสา ข้าเสาเขาก็ไปแล้วชักดาบเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ปลาเขาก็